รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับสู่ศึก 12 ราศีค่ะศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี รู้ในสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน
เจ๊
มีอะไร
ผมขอถามเจ๊นิดนึง เห็นเจ๊ผ่านหน้าจอทีวีเนี่ย ถ้านับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยนะ เจ๊อยู่ในวงการมากี่ปี
นับเบ็ดเสร็จแล้วขอยืมนิ้วหน่อย10 รวมเบ็ดเสร็จ 30 กว่าปีแล้ว
นี่ผมว่าผม 20 นะ
ครับผม
มันก็นานแล้วนะแต่เรารู้จักกันกี่ปี
ค่ะ ตั้งแต่วันแรกที่น้องคลอดในวงการเลย
รู้จักแล้ว
แล้วก็รู้จักเลย
กันมา
พูดแบบนี้เหมือนไม่อยากรู้จักแล้ว
รู้จักสิรู้จักสิ
เหมือนไม่อยากจะทำอยู่ในวงการแล้ว
แล้วทำอยู่แต่บางคนที่มาเนี่ยเหมือนเขาจะมีชีวิตในวงการอีกไม่นาน
ให้เขาตัดสินใจเอง
อ๋อเราไม่ต้องบอกเขาเหรอ
ใช่แล้วค่ะของเราถือว่านานนะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าผู้ร่วมศึกของเราบางท่านโคตรนาน เดี๋ยวดูหน้าดูตากันเอาเองพบกับพวกเขาเลยค่ะสวยหล่อ HD ประทะรุ่นพี่อนาล็อก ขอต้อนรับผู้ร่วมศึกของเรา12 ท่าน 12 ราศีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวอะไรเนี่ยมันไม่ต้องขนาดนั้นมันไม่ต้องขนาดนั้นน้องเขากลัวเธอนะเนี่ยดูสิน้องเขาอย่างนี้เลย
ค่ะเข้าใจนะว่าป๊อปกลัว
ค่ะ
ป๊อปไม่ต้องหามากกี้หรอกค่ะ
หาอะไรคะ
ก็เลยค่ะมาหามาคี้
ตะกี้เนี่ยเดินออกมาเนี่ยเหมือนหลานพาปู่มาดูหมายังไงครับผม
มาดูนะครับโอ้ป๋ายังเดินไหวนะครับแต่ผมเห็นน้องเฟิร์สนะครับพยายามจูงยายมา แล้วเขาก็ถือว่าเพิ่งเข้าวงการมาเต็มตัวแต่บางคนเนี่ยอยู่มานานมีบางคนจะไปก่อนไหมฮะ
ยังไม่ไป ไป
คุณยังไงคุณไม่มีจากผมก็พี่เป็ดนะเนี่ย
ตุ๊กกี้คะวันนี้พาบู้มาเหรอคะ
เพื่อนบู้ค่ะชื่ออะไรคะ
เอาเหรอ
ชื่อเบเบ้
นี่มันเหมือนกันมากเลยนะ
พี่สาวมากับพี่
เนี่ยเดี๋ยวขอโทษ เองสองคนนี่อยู่ในไฟล่ำเดียวกันเลย
ขอโทษนะคะถ้าเขาบอกแต่แรกว่าเป็นนี่มาหนูคงไม่มาเนี่ย
โอ้ยไม่คิดถึงหนูบ้างเลยเหรอ
เขาจับคู่ดีนะอันนี้คู่กับ
อะไร
เรามาแบบสวยหล่อไม่มีใครอำเลยอ่ะ
ป๋าอยากตัดผมไหมผมให้พี่แจ็คตัดผมให้
ผันตัวเองมาเป็น
ไม่เดี๋ยวนี้ตัดผมเป็นเรื่องเป็นราว
จริงเหรอ
ชอบสนุก มันสนุก
ไม่ได้เอาตังค์เขาด้วย
ไม่ได้มีหวังคือได้เล่นกับบาลคน
ถ้างั้นดีเลย วันนี้เรานั่งเล่นกับบาลกันเลยดีกว่า
ประจำที่ดีกว่าประจำที่
ประจำที่เอามาเปิดศึกข้อที่
1ราศีใดในช่วงนี้ออร่าจับรับทรัพย์
ต้องตอบว่า
ราศี
มีน
มีนพี่ตุ๊กกี้เพราะ
เหตุผล
ผมขอเอาถุงแขนออกนิดนึงครับ
ไม่ใช่ค่ะ
กว่าเขาจะสักได้ลายนี้ใช้เวลา
นี่นานไหมนานไหม
แขนนี้ใช้ 2 วัน
ฮะ
นะคะ
อะไรครับ
ฝั่งนั้นเปียร์แชร์กันอยู่ฮะ ไม่เสียอะไรเลยค่ะ
มานี่มานี่มานี่มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้
มันอย่าไปให้
สงสาร
นี่อีนี่เรื่องผู้ชายแล้วมึงไม่เว้นเลยนะ
แต่ช่วงสุดท้ายแล้วพอสงสารมากเลยอยู่ชะนีรอบข้างสิหน้าตาเหมือนยุงกับไร
ก็ยืนยันมากกี้ไม่รับมาขี้
งั้นกลับไปส้วมดีกว่า
นี่ไง
ไปพี่ตุ๊กกี้ครับพี่ป๊อกครับ
เพราะว่าเมื่อกี้บอกว่ารับทรัพย์ ผมก็เห็นพี่เขากำลังรับทรัพย์อยู่เยอะเหมือนกันฮะ
เอ้ยซิงเกิลเราสองเพลงปล่อยไปยัง
ปล่อยไปแล้วครับแล้วก็โอเคครับ ก็ตอนนี้กำลังรีบปั่นอัลบั้มอยู่ภายในสิ้นปีออก
ให้มันเป็นเต็มอัลบั้มเนาะ
ใช่
นี่ดอกจานโหลดเลย2เพลงปล่อยไปแล้ว
1 2 3 8 0 0 8
โอ้ยพี่คะลบชื่อหนูก่อนค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะโหลดว่าซื้อตัวหนูนั่น
คุณผู้ชมเขารู้แยกออกแยกออก ตุ๊กกี้ตอบว่าราศีตุลค่ะ
พี่ก้องปิยะ
พี่ก้องปิยะค่ะ
สัมผัสตัวตนพี่ก้องมาประมาณเดือนกว่าเพิ่งได้ทำงานใหญ่ไปงานแต่งคุณชมและที่สำคัญคือน้องหนู2คนเป็นพนักงานของบริษัทพี่ก้อง
ค่ะ
แล้วน้องหนูก็รวยถ้าลูกน้องรวยหัวหน้าจะเหลืออะไรคะ
หนูนาตอบว่าราศีมีนตุ๊กกี้ค่ะ
พี่ตุ๊กกี้
ทำไม
เห็นพี่ตุ๊กกี้มีงานเยอะมากค่ะแล้วก็เป็นคนที่งานเยอะตลอดปีเลยก็คิดว่าจะได้รับทรัพย์แน่นอน
อันนั้นเขาเรียกว่าทำงานเหรอ
น้องหนูนาคะหนูนาต้องดูด้วยนะว่าอันนั้นมันงานจ้างหรืองานฟรี ขออนุญาตนะคะฝากผลงานน้องหนูนาด้วยนะคะกดดอกจัน1 2 3 5 3 0 0นะคะกดเลยค่ะ
ครับตอบว่าราศีเมษ
เฟิร์สเนี่ยนะครับเอาเก้าอี้ลงจนสุดแล้วตัวก็ยังสูงนี่มันจะเท่าผมยืนอยู่แล้วนะเนี่ย
ไม่เป็นหนูนาครับผม
ทำไมครับ
มีออร่าที่สุดในนี้ละ
หนูนามีแค่ออร่าหนูว่าออส่วนยังเงียบเลย
แล้วก็
อร่อยดีมัน
งานเขาก็เยอะมาตลอดเลยก็น่าจะรับทรัพย์ครับ
เขานุ่มเลย
190 ครับ
โอ้โหสูงมาก
คิดว่าสูง 190 ควรจะเท่าไหร่เท้าเหรอครับ เบิร์ดอะไร
พี่รีบเล่นค่ะตรงนี้หลับแล้วค่ะ
ไม่ได้หลับใส่แว่น
ไม่ได้หลับก็ใส่แว่น
ไม่กูหลับจริง
ๆ ต้องแต่ว่าราศีเมถุนค่ะตุ้ยตุ๋ยเมถุนหรือมิถุนได้เลย
ทำไม
ตุ้ยตุ๋ยเพราะว่าตุ้ยตุ๋ยเนี่ยนะคะเป็นคนที่ทำอะไรเงียบๆแอบกินตลอดเวลาก็รู้สึกว่าน่าจะมีงานเยอะ
ทำไมพูดลักษณะนั้นมันเป็นลักษณะของเรานะคะ พร้อมแล้วค่ะพี่ตอบว่าราศีเมษค่ะหนูนาค่ะทำไม
หนูนาต้องดวงดีแน่ๆครับเล่นละครกับเขาแล้วก็เป็นละครที่เล่นดีมากเรื่องนี้เขาเล่นได้น่ารักมากเล่นกับบี้เดอะสตาร์กำลังจะออกอากาศเร็วๆนี้มาอีกละลอกใหญ่ด้วย
อะไรครับ
ดูจากงานเลยนะเนี่ยดูจากงานมองอนาคต
น่าจะได้รับทรัพย์
มองอนาคตไว้เลยมาว่าราศีเมถุนค่ะเป็นพี่ตุ๋ยด้วยพี่ตุ๋ยด้วยทำไมครับผม
ว้าวเรื่องดีๆเรื่องเฮงๆอย่างนี้ใครๆก็อยากถูกฟันธงกันทั้งนั้นแถมผู้ร่วมศึกแต่ละคนก็ออร่าจับวิบวับกันทุกคนแล้วใครจะได้เป็นคนดวงดีรอฟันธงกันช่วงหน้านะจ๊ะ